สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้อง พวกก็ส่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ้าย่างตลาดนัด สวัสดีครับก่อน ไปยัง พาลูกชายย่างตลาดนัดเอื้อย วันนี้วันพระ มาเบิ่งโซนตลาดไอ้เสื้อผ้า ฮะ นี่แบบนี้ อันนี้ของคนคนเล็กคนของเด็กเด็กน้อย ของของคนโตไม่มีเนาะเมย์เนาะ ไม่อยากได้แบบนี้ไง อยากได้อะไร ฮะ
เอามันตกปลาก็ได้
เอ๊ะ อยากขนาดนี้จะเล่นไอ้แว่นไอ้นี่นะ
ไม่อยากเล่น
ไม่เหมือนของไม่มีเหมือนของเมย์เนาะ
หนาก็
อ่าสเด็จเปียกนะเมย์บานนี่ <coughs> เสื้อผ้าพี่น้องจ้า เออเอาไปอันหนึ่งจะเปิดได้ไหมล่ะ หาที่มันเปิดได้น่ะ <coughs> ออมสินนี่แหละพี่น้องเจอออมสินนี่น้องเท็น หืม ไหนออมสินล่ะ
ถ้าผมเอาผมตรงนี้ มีอยู่หลายสีแต่แดดมันแรงมาก ใช่ไหม อันนี้ไหม
นี่เปิดได้ไหมล่ะ
อันนี้มันเปิดไปได้ โอ้โหนี่ที่เป่าคนเปิด
เอาไหมล่ะออมสินอ่ะ แดดเปรี้ยงเลยพี่น้องมันตอนตอนไหนก่อนสิมาฝนตก เอาไหมล่ะน้องนะพี่เด่น เอาไหม ฮะ
เอา นี่กี่บาทอะ สั่งเงินมาก่อนนะสั่งเงินมามาซื้อหนึ่ง
ยี่สิบห้าบาท โอ้โหฮ้อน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 
ไม่มีเลย
ได้กระปุกออมสินน้องเทน
นะคะต้นบอกเท่าไหร่
ฮะ
ที่บวมเด้ง
เว้ย ไปหยอดกระปุกไง โอ้อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนมากๆเลยเฮ้ยน้องเมย์เจอกางเกงแล้ว สามห้าสามห้า อืมเมซอนเหรอ ใช่เปล่า สวย ฮะ ขนมไม่เอาเหรอ เมย์ เดินไวเถอะวะ ชอบสีขาว ไม่รู้แขนยาว
อืม
ตัวละห้าสิบบาทนะเมย์ ก็จะ ซื้อใส่เนาะ
ใช้เขาไม่เป็นหรอก
หนึ่ง
ยีนอนนะชอบซื้อใส่
อืมสวยดี ตัวนี้ค่ะ ตัวละห้าสิบบาทก็จะ
ไอ้แม่ก็ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอตัวนึงไอ้แม่ก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่งแล้วเอาไปอีกตัวทำไม
งั้นมันก็มี
เอ้ยเขาได้เอง
<coughs> นี่ค่ะ เทียนถือแม่หน่อยพี่เทน
ไปแล้ว
มันไวใช่ไหม ถือแม่หน่อย
อืม
คุณค่ะ ยังไม่ได้กับข้าวแล้วนะเมย์จ๋า กับข้าวกับข้าว กับข้าวยังไม่ทันได้เลยพี่น้องจ้าเอ้ย แซ่บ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 
นะ
ให้พี่เมย์เขาสั่งนะ
ชื่อน้ำ ขนมไข่มุก
แล้วค่อยเอามาทางนี้
ก็ซื้อขนมไข่มุกทีหลังเหรอ
หึ
ไม่ได้ขนมไข่มุก
ไก่ไก่ไก่ รอบสองเรื่องน้องอย่างนี้ เอาไหน เดินดีๆมอง เอาตัวไหน
ชอบเหรอคะ กี่กล่องคะ ของเดียวนะคะ
เอาให้แก้มไหม ฮะ น้ำล่ะ กลัวมันไม่กินเนาะ
ไปได้ยังไง
น้ำแม่น้ำกินน้ำด้วย
เห็นแกอยู่แล้วล่ะ
ไปเอาข้างหน้าไปเอาข้างหน้า
ก้าวหน้า
อืมอืมอืม หันหน้ามาดิ โอเค เอาผ้าปิดปากตรงเนี้ย
ไม่ได้เหรอไอซี
สองชั่วโมง
อืม นี่ของคนโตใช่ไหม
เออใช้ดีเหมือนกันหนาเหมือนกันแต่
อืมอืม
นี่ไม่ตกหรอก
อืม ตุ้มหูค่ะแม่ ฮะ พวงกุญแจนั่นเหรอ ฝาปิดฝาพี่น้องเลย
เนี่ย
หืม ได้เยอะแยะเลยพี่น้องจ๋ามานี่ก็จะได้เลยพี่น้องลบนะพี่เด่นฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่เบอร์สกูสุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี